เล่นกับหญิงไม่รอดต้องคู่กับชาย ล่าสุดฟิล์ม ธนภัทรประกบเล่นคู่แจม รชตะ ในบทที่รักต้องห้าม ทุ่มสุดตัวเทหมดหน้าตักสำหรับพระเอกมากฝีมือ ฟิล์ม ธนภัทร กาวิละ ในการพลิกบทบาทการแสดงครั้งสำคัญในชีวิต กับละครดราม่าฟอร์มใหญ่สุดเข้มข้น คุณชายทางช่องวัน 31 ในบทชายรักชาย ประกบคู่กับหนุ่มหุ่นแซบฝีมือเฉียบ แจม รชตะ หัมพานนท์ทันทีที่ปล่อยทีเซอร์ของคู่นี้ออกมา เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่เบา เมื่อคนหนึ่งมีชีวิตเป็นคุณชาย ผู้สืบทอดกิจการของตระกูล แต่อีกคนกลับมีชีวิตเพื่อเป็นนักฆ่า เส้นทางรักต้องห้ามครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ติดตามชมเร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เคยมีดราม่าออกมา คือตัวละครเปิดมาได้ดี น่าสนใจมากๆ แต่แล้วกรณีดราม่าหลังจากที่ออกมาในรายการหนึ่งทำให้เกิดกระแสว่านักแสดงไม่ให้เกียรติกลุ่มคน LGBTQ+ เลย ต้องมาแสดง แต่กลับมีท่าทางไม่ชอบคนกลุ่มนี้ ความคิดเห็นส่วนใหญ่เรื่องคุณชายนี่กำลังมาดีๆเลยนะ คนเริ่มหันมาสนใจรอดู พล็อตน่าดู แต่สรุปเจอนักแสดงทัศนคติแย่ คือพอเลย คุณชายสงสารคนเขียนบท พล็อตคงทำมาดีมากๆ น่าจะดราม่า ตีแผ่สังคมคนจีนที่ลูกชายเป็นเกย์ในสมัยนั้นเต็มที่ แต่พอดีนักแสดงเป็นโฮโมโฟ จบขอพูดอีกมุม นักแสดงในคลิปทำให้นักแสดงซีรีส์วายคนอื่นดูแย่ไปด้วย ทั้งที่ปกติเขาก็ถูกมองในแง่ลบกันอยู่แล้ว นักแสดงหลายคนพยายามเรียกร้อง ทั้งๆที่ตัวเองรับบทนั้นมาก็น่าจะเป็นคนที่เข้าใจความเจ็บปวดของตัวละครมากที่สุดด้วยซ้ำ แต่กลับเอาเพศสภาพของเขามาเมคฟัน คุณชายตอนแรกอยากดูมาก แต่พอมาเจออันนี้คือไม่ดีมาก stereotype ได้โง่มากๆ คิดแต่จะทดสอบความสามารถตัวเอง หลังจากนี้ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่า ถ้าออกอากาศไปแล้ว เรตติ้งและผลตอบรับจะออกมาในทิศทางไหน